ไมโครเวฟแบบฝังนะคะ แล้วก็เตาอบนะคะ รุ่น เอฟ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ห้า เอ็ม ห้าสิบหก ด้วยอ่ะตัวนี้นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเป็นไมโครเวฟที่ดีไซน์สวยงามมาก เป็นแบบฝังด้วยพี่แอ๊ขาทำให้เวลาที่เราเก็บอยู่ในชุดครัวของเราไม่ออกมาเทอะทะด้านนอก
อา
เพราะว่าตัวด้านหลังของเขาจะเข้าไปอยู่ในกำแพงเลยค่ะพี่แอ๊ขาและ
ใช่ใช้งานง่ายเหมาะสำหรั่
ใช
บไลฟ์สไตล์ของคนไทยนะคะของ
ถูกต้องค่ะ
เราเรานี่แหละคือแบบเป็นเครื่องเฟอร์นิเจอร์ก็ได้เป็นเครื่องครัวก็ดีนะน้องกิ๊ก
ถูกต้อง อ่าโครงสร้างวัสดุของเขานะ เห็นไหมพี่แอร์ส่วนใหญ่จะเป็นกระจกนิรภัยทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เป็นสแตนเลสอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ทำให้ตัวกรอบของเขานะคะ
ใช่
มีความสวยงาม แล้วดีไซน์เขาสวยงามมากๆ นี่เลยเป็น built-in ก็ได้ เปิด เปิดอย่างนี้นะคะพี่แอร์นี่ด้านในนะคะ
อา เห็นไหม
ของเขาก็จะมีทั้งระบบไมโครเวฟแล้วก็เป็นระบบย่างนะคะ ในตัวคู่กันนะคะ นี่จะมีตะแกรงย่างแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ปุ่มกดของเขาจะอยู่ด้านนี้นะคะ สามารถตั้งได้ไมโครเวฟมี grill นะคะ แล้วก็เป็นพวกผักเป็นอาหารแช่แข็งละลายน้ำแข็งนะคะ แล้วก็สามารถปรับหมุน manual แบบนี้ได้เลยค่ะพี่แอ้ค่ะ
อืม เห็นด้านข้างนะคะที่น้องกิ๊กอธิบายมาเนี่ย
อ่า
คือดิจิตอลทั้งนั้นเลยนะ
ถูกต้อง
และที่สำคัญดีไซน์เขาสวยงามมากจริงๆนะคะ
อ่า อย่างที่กิ๊กบอกเพราะว่าโครงสร้างตรงนี้เขาเป็นกระจกนิรภัย
อา
แล้วตรงนี้เขาเป็นสเตนเลสสตีลนะพี่แอ้ทำให้การดีไซน์ของเขาลงตัวมากขึ้นอ่า
ใช่ค่ะ ใช่